ไม่มีใครมีสิทธิ์มากำหนดคุณค่าในตัวคุณ ยกเว้นตัวคุณเอง เขาว่าคุณไม่มีทางทำได้ เขามองคุณต่ำ เขาสบประมาทดูถูกฟังนะคำพูดของเขามันไม่ใช่ความจริงของคุณ มันคือขีดจำกัดของเขาที่เขาพยายามโยนมาให้คุณถือไว้ รู้ไหม คุณมีสิทธิ์วางมันลง ไม่ต้องถือ ไม่ต้องสู้กลับ ไม่รับพลังนั้นไว้ในใจคุณ ก็จบแล้ว หายใจลึกๆ แล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันเลือกเชื่อในพลังของตัวเอง ไม่ใช่เสียงของใครอ๋อฉันไม่ต้องรอคำยอมรับจากใคร เพื่อจะยิ่งใหญ่ ยิ่งเขาดูถูกคุณ นั้นยิ่งเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังเติบโตในทางที่เขาไม่กล้าเดิน อย่าลดตัว อย่าหมุนตัวไปตอบ จงยืนอยู่ในพลังของคุณ แล้วลงมือทำแบบคนที่รู้ว่า ฉันมาเพื่อเปล่งแสง ไม่ใช่มาอธิบายจำไว้พลังของคุณไม่มีใครเอาไปได้ ถ้าคุณไม่ยกให้ จงเลือกพลังที่คุณอยากอยู่ด้วย เพราะจักรวาลสะท้อนจากข้างในเสมอ ถ้าเสียงนี้แตะบางอย่างในใจคุณ แชร์ไว้ให้ตัวเองในวันที่พลังตก แล้วบอกตัวเองว่า ฉันไม่ต้องการให้ใครเชื่อในฉัน ถ้าฉันยังไม่เชื่อตัวเอง อย่าปล่อยให้คำพูดของใคร กลายเป็นโซ่ล่ามพลังของคุณ คลื่นชีวิตคุณเลือกได้เสมอ เลือกพลังที่ปลุกคุณ ไม่ใช่พลังที่ทำให้คุณหลับ วิดีโอต่อไป พลังแบบไหน ดึงดูดโอกาสดีๆ แบบไม่ต้องไล่ตาม เตรียมอัปเกรดคลื่นชีวิต ให้ดึงดูดอย่างที่คู่ควรกับคุณ